สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในโปรแกรมเงินเดือนนะคะ เราจะพิมพ์รายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ เราจะเข้าไปในขั้นตอนที่เร็วนะคะ เป็นใส่ P O S O C P สอง นะคะ กด P S O C P สอง กดขยายค่ะ เราจะใส่เดือนเดือนสอง สองห้าห้าแปดนะคะ แล้วก็มาวันที่ศูนย์สอง สองห้าห้าแปดนะคะ ผมโอเคค่ะ นี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นรูปแบบรายงานนะคะ ของประกันสังคมนะคะ ของนางสาวสุขใจเก่งมาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นายดีจริงแน่นอน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เงินเดือนของนางสาวจริงใจ เอ้ย งามจริงนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หักประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ นะคะ Cancel ค่ะ